จริงดิ มึงไม่เห็นเลขสิบตัวใหญ่ๆตรงนั้นเหรอวะ หมายความว่าไงเลขสิบมึงพูดถึงอะไรนะ เลขสิบสีแดงตัวใหญ่ๆตรงนั้นไงมึง ไหนกูไม่เห็นอะไรเลย แย่แล้วไอ้นายมึงเป็นตาบอดสี ตากูเป็นไรนะ หมอเสียใจด้วยนะนักเรียนดูเหมือนว่าเธอจะมีภาวะตาบอดสีแดง เกิดจากการที่เซลล์รับสีในดวงตาของเธอนั้นขาดไป
อันนี้คือมันตรวจอย่างนี้จริงไหมครับในการตรวจจริง
ครับตรวจแบบนี้ก็ได้เป็นการตรวจแบบ Ishihara test คือเราจะให้เขาอ่านตัวเลขซึ่งจะมีสีปะปนกันไป มันก็จะมีเกณฑ์ในการตรวจจะสามารถจำแนกได้ว่ามันเป็นตาบอดสีชนิดไหนได้ ถ้าในคลิปอ่ะมันเป็นแค่คร่าวๆอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าจริงๆมันต้องมีการ test ไปหลายๆอัน
การตรวจจริงมันมันก็คล้ายกันในคลิปเลย
ใช่ครับใช่
แต่แค่มันจะละเอียดกว่าแปลว่าการ์ตูนเรื่องนี้คือก็มีมูลจากความจริง
ก็มีบ้างแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์บางทีที่ตรวจกันส่วนใหญ่จะใช้เป็นที่ใกล้ซะมากกว่า ยืนอ่านสองข้างตรวจทีละข้างอะไรเงี้ยครับเวลามองไกลเงี้ยบางคนมันมีค่าสายตาอาจจะมองไม่เห็นตัวเลข
อืม
แต่ถ้าเรามองใกล้ปุ๊บเนี่ยอ่ามันอยู่ในระยะที่โฟกัสได้ ซึ่งถ้าคุณไม่เห็นสีหรือตัวเลขนั้นอ่ะมันก็สามารถ confirm ได้มากกว่าที่ไกลอยู่ละรู้คร่าวๆแล้วว่าอ๋ออาจจะมีภาวะตาบอดสีนะอะไรเงี้ย